Figure ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นกรุ๊ปที่ สาม แล้วนะคะ กรุ๊ปที่สามครูเจี๊ยบจะให้ทำ hand to hand นะคะ hand to hand เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ครั้ง แต่ครั้งที่ หนึ่ง กับครั้งที่สองเนี่ยตอนก้าวที่ สาม จะจบไม่เหมือนกัน เดี๋ยวลองสังเกตดูนะคะว่าเป็นอย่างไร เราทำ hand to hand เนี่ยมันก็จะเหมือนกับที่เราเต้นนิวยอร์กเมื่อกี้นี้ เพียงแต่ว่าเราจะทำตรงข้าม แทนที่เราจะหันหน้า swivel ก่อน แล้วก็ forward ใช่ไหมคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น swivel backward ค่ะ swivel backward คืออะไร เมื่อกี้นี้เรา turn ขานะคะ ไปทางด้านหน้าเราเรียกว่า natural turn สมุน ถ้าเราหมุนสะโพก turn ออกไปด้านนอกของร่างกาย เราจะเรียกว่า out turn นะคะ หรือว่า outside turn แต่ถ้าหากว่าเราใช้เป็นลักษณะแบบ turn เข้าหาตัวเรา เราเรียกว่า turn in หรือว่า against turn turn in นะคะ มันจะมีระหว่าง turn out และ turn in เพราะฉะนั้น swivel มันจะมีอยู่สองฝั่งนะคะ ฝั่ง turn out กับฝั่ง turn in ทีนี้พอเป็น hand to hand ปุ๊บ มันจะเป็น swivel แบบ turn in ก่อน หันสะโพกเข้าหาข้างเดียวกับคู่เต้น แล้วตามด้วย backward สอง โยกกลับ forward สาม แต่เราจะไม่ทำ swivel กลับเหมือนนิวยอร์ก เราจะก้าวขาขวาขึ้นหน้าไปเป็น forward walk basic แล้วใช้ foot turn สี่ หนึ่ง นะคะ ถอยหลังลง สอง และ สาม ถ้าเราจะทำเพิ่ม เราก็ใช้แบบเดียวกันคือซ้าย ขาซ้ายนะคะของเราจะขึ้นหน้าไปเป็นลักษณะ forward walk แล้วใช้ foot turn แล้วถึงค่อยถอยหลัง โอเคนะคะ ทีนี้ครูเจี๊ยบจะทำแค่ สอง ครั้ง แล้วจะจบด้วย under arm turn เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ start step under arm turn เนี่ย ผู้หญิงกับผู้ชาย facing จะต้องยืนตรงกัน แต่ว่า hand to hand เนี่ย หน้าเราไม่ตรงกัน มันจะใช้หัวไหล่กับหัวไหล่ที่เราตรงกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับลายนิดนึงนะคะ ครูจะทำ hand to hand ครั้งแรกให้ดูก่อนนะคะ ทำ backward swivel ก่อน แล้วถอย two three แล้วไม่ต้อง swivel นะคะ four และใช้ forward turn หรือว่า swivel เป็น backward swivel แล้วถอยหลังกลับ two three ครั้งที่สองขอเป็น forward swivel แล้วจบด้วย side step อ่าพอเราจบ side step เสร็จนะคะ figure สุดท้ายก็คือ under arm turn แต่เราจะทำ under arm turn ของผู้หญิงเนี่ยจะหมุนไปทางซ้ายมือ คือผู้ชายจะเป็นขวามือใช่ไหมคะ แต่เราจะใช้ชื่อเรียกตามหลักของลายผู้ชาย เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเรียกว่า Under arm turn to right นะคะ เวลาที่เราหมุน under arm turn to right กับ under arm turn to left จะไม่เหมือนกัน เราจะใช้ขาซ้ายของเราเนี่ยหมุน swivel นะคะ ให้ไปที่ด้านหลังมุมห้อง สี่สิบห้า องศา วงหมุนตรงนี้จะวงกว้าง แล้วถึงค่อย forward turn กลับ เข้าหาคู่เต้น แล้วจบด้วย basic side step ครูก็จะทำ basic movement นะคะ ต่ออีก สอง บาร์ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง เป็นอันจบกรุ๊ปนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูเจี๊ยบจะหันหลังให้ดูบ้างนะคะ มีทั้งหมดมีอะไรบ้าง มี hand to hand นะคะ under arm turn to right แล้วก็ basic movement สอง บาร์ค่ะ ลองดูนะคะ backward swivel ขาซ้าย แล้วถอยเท้าขวา สอง สาม ทำ forward turn สี่ และ backward swivel ถอย สอง สาม รอบสุดท้าย swivel to side step สี่ หนึ่ง แล้วใช้ swivel เพิ่มต่อนะคะ ให้หันหลังให้คู่เต้นหันหน้าไปที่มุมห้อง ทางฝั่งซ้ายมือของเรา สี่สิบห้า องศาทะแยงมุม แล้วถึงค่อยเพิ่มเป็น forward turn แล้วถึงค่อยกลับมาแยกข้างเป็น basic ต่อด้วย basic movement ครูเจี๊ยบจะสตาร์ทที่เท้าซ้ายก่อนนะคะ เดินหน้า สอง ขยับลาย สาม สี่ หนึ่ง ให้มีการเคลื่อนที่นิดหนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ หนึ่ง
ถัดมาครับ สเต็ปของผู้ชายเราก็จะเต้นตรงข้ามกับผู้หญิงนะครับ ก็คือ hand to hand สองครั้งครับ และหลังจากนั้นเราก็จะทำ under arm turn นะครับ right to left อันนี้เราจะยกแขนให้ผู้หญิงหมุนนะครับ ตัวเราจะ forward ขึ้นหน้านะครับ และหลังจากนั้นเราจะทำ basic movement สองครั้งนั่นเองครับเอาละครับ เราเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากยืนเท้าขวานะครับ กดน้ำหนักตัวลง preparing นะครับ เตรียมถอยหลังเป็น hand to hand ครับ ถอยเท้าซ้าย two and three forward น้ำหนักกลับไปนะครับ และ forward เท้าไปเลยครับ four one and นะครับ ถอยเท้าขวาเป็น hand to hand ครั้งที่ สอง ครับ two and three และ swivel action ครับ กลับมาเจอคู่เต้น หลังจากนั้นเป็น side step ครับ ถัดมาครับเราจะทำเขาเรียก under arm turn ครับ right to left คือขวาไปจบที่ซ้ายนะครับ เริ่มจากยกแขนนะครับ ให้เหนือศีรษะของผู้หญิงและก้าวทะแยง สี่สิบห้า องศาด้วยเท้าซ้ายครับ two and three กลับมาที่คู่เต้นครับ four one หลังจากนั้นครับเราจะทำ basic movement นะครับ สอง ครั้งนั่นเองครับ two three four One เท้าซ้ายขึ้นหน้าครับ basic ครับ two and three four one.